สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาไปดูนะครับ ประเทศที่ร่ำรวยที่สุดนะครับ กว่า สองร้อย ประเทศทั่วโลกเนี่ยนะครับ มีคำนิยามของเศรษฐกิจที่แตกต่างกันออกไป บางประเทศเศรษฐกิจขึ้นอยู่กับการเกษตร แต่ใน ขณะที่บางประเทศเนี่ยเศรษฐกิจทั้งหมด ขึ้นอยู่กับน้ำมันและก็ก๊าซ บางประเทศนะครับมี gdp ที่น้อยๆ ทั้งๆที่มีประชากรเนี่ยเยอะเลยนะฮะ ปัจจุบันนะครับที่ยอมรับกันในสากลระดับระดับสากลเนี่ยก็คือการเปรียบเทียบความมั่งคั่งของประเทศจาก Gross นะครับ Domestic Product หรือ gdp นะครับ เพื่อเทียบมาตรฐาน gdp ให้เป็นแบบเดียวกันทั้งโลก โดยการเทียบรายได้ต่อหัวนะครับของประชากรในประเทศนั้นๆ เพื่อให้เห็นภาพชัด จากการเปรียบเทียบด้วย gdp นั้นเนี่ยนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอข้อมูลดังนี้นะครับสำหรับประเทศที่ร่ำรวยที่สุดในโลก สิบ อันดับแรกเนี่ยนะครับ จัดอันดับตาม gdp นะครับที่มีรายได้ต่อหัวสูงสุดนะครับ สูงสุดนะครับต่อปีเนี่ยนะครับ อันดับหนึ่ง ประเทศกาตาร์ กาตาร์เนี่ยนะครับเป็นผู้ผลิตน้ำมันรายใหญ่ เศรษฐกิจของกาตาร์ส่วนใหญ่เนี่ยเกือบประมาณสัก แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้จากการส่งออกเป็นปิโตรเลียม กาตาร์ยังเป็นประเทศ ที่มีปริมาณแก๊สธรรมชาติสำรองมากเป็นอันดับสามของโลก รัฐบาลของกาตาร์นะครับ ทุ่มงบส่วนใหญ่เนี่ยในการพัฒนาสาธารณูปโภค เช่นท่าเรือน้ำลึก สนามบิน เครือข่ายรถไฟฟ้านะครับ รวมถึงตั้งเป้าให้ประเทศเจ้าภาพด้านธุรกิจ และที่สำคัญนะครับในปีคศ ยี่สิบสองเนี่ยกาตาร์เนี่ยนะครับ จะเป็นเจ้าภาพการแข่งขันฟุตบอลโลก อันดับต่อมานะครับ อันดับที่สอง นะครับ อันดับอันดับที่สอง เป็นประเทศเล็กๆในยุโรปนะครับ มีรายได้ส่วนใหญ่เนี่ยมาจากการขายเหล็กแล้วก็โลหะเพื่อส่งออก ลักเซมเบิร์กครับ ลักเซมเบิร์กขึ้นชื่อว่าเป็นประเทศที่ร่ำรวยที่สุด แล้วก็เป็นศูนย์กลางทางการเงินที่สำคัญของยุโรป เนื่องจากว่า รัฐบาลเขาเนี่ยมีนโยบายในการทางการเงินที่มีวินัยและก็เข้มแข็ง และส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าไอ้ความเข้มงวดของการเก็บความลับในด้านธุรกิจสถาบันการเงินหรือธนาคาร อันดับที่สาม อันดับต่อมานะครับ เป็นประเทศที่อยู่ใกล้เรานะครับ สิงคโปร์ครับ สิงคโปร์เป็นประเทศเล็กๆทางตะวันออกเฉียงใต้ของเอเชีย เป็นประเทศที่มีการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ ภายในระยะเวลาไม่กี่ปี ด้วยความที่เป็นประเทศที่เล็ก ทำให้บริหารงานต่างๆเนี่ยมันไม่ยากนัก บวกกับความเข้มแข็งของกฎหมาย ทำให้เป็นประเทศที่มีประชากรเนี่ยนะครับ มีความเป็นระเบียบวินัยสูง ถ้าคุณเคยไปสิงคโปร์ คุณน่าจะทราบดีนะครับ ว่าประเทศเขาเนี่ยเรื่องกฎหมายนั้นเนี่ยนะครับสำคัญมากๆ แล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มากๆ พื้นฐานความมั่งคั่งของสิงคโปร์ก็คือความเจริญทางด้านเทคโนโลยี การผลิต แล้วก็ศูนย์กลางด้านการเงิน มาดูอันดับต่อไปอันดับสี่นะครับ บรูไนครับ บรูไนเป็นประเทศที่อุดมไปด้วยน้ำมัน แล้วก็ก๊าซธรรมชาติ ซึ่งมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำรายได้มาสู่ประเทศเป็นอันดับหนึ่ง ในขณะที่จำนวนประชากรที่น้อยมากนะครับ แต่บรูไนเนี่ยก็ไม่ได้หวังพึ่งรายได้จากการขายน้ำมันเพียงอย่างเดียว ก็เขาก็เลยได้พยายามนะครับที่จะพัฒนาประเทศให้มันสามารถพึ่งพาตัวเองได้นะครับ ไม่พยายาม คือพยายามที่จะไม่ไปยืมจมูกคนอื่นหายใจนะ อย่างไรก็ตามบรูไนเนี่ยเป็นประเทศที่มีค่าครองชีพสูงนะครับ มากเป็นอันดับต้นๆแห่งหนึ่งของโลก แต่รัฐบาลเนี่ยเขาได้ให้สวัสดิการอย่าง เอ่อ อย่างดีเลยนะฮะ แก่ประชาชน อาทิเช่น ไม่ต้องเสียภาษีเงินได้ส่วนบุคคล ค่ารักษาพยาบาลฟรี อะไรพวกนี้นะครับ อันดับต่อมานะครับ อันดับที่ห้า คูเวตนะครับ คูเวตนั้นเป็นประเทศที่มีฐานะทางเศรษฐกิจที่ดีมาก และก็ร่ำรวยจากการส่งออกน้ำมันดิบ และก็ก๊าซธรรมชาติ ส่งผลให้มีศักยภาพทางด้านเศรษฐกิจ ทั้งในด้านของการค้า และก็การลงทุน ประชาชนคูเวตมีรายได้เฉลี่ยต่อหัว และกำลังซื้อในสูงมาก ประกอบกับการใช้นโยบายการค้าเสรี ไม่มีระบบโควต้านะครับ หรือมาตรการกีดกันทางการนำเข้าสินค้า การสร้าง เอ่อ โครงสร้างของภาคการผลิตส่วนใหญ่เนี่ย เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมการผลิตน้ำมัน แล้วก็ผลิตภัณฑ์ปิโตรเคมี รัฐบาลคูเวตนะครับ ได้ประกาศจัดทำโครงการลงทุนขนาดใหญ่ เพื่อพัฒนาภาคอุตสาหกรรม เอ่อ น้ำมันเพื่อเป็นการเพิ่มผลผลิตนะครับ แล้วก็การก่อสร้างเมืองธุรกิจใหม่ๆนะครับ หรือที่เรียกว่าซิลนะครับ ซิลซิตี้ นะ โครงการขยายท่าอากาศยานนานาชาติคูเวต อันดับต่อมานะครับ นอร์เวย์นะครับ นอร์เวย์เนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่ปลอดภัยที่สุดในโลกนะติดอันดับประเทศที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีที่สุดในโลก เนื่องจากอะไรครับ เนื่องจากนโยบายของรัฐสวัสดิการสามารถใช้ได้จริง และก็ตอบโจทย์ความต้องการทางสังคมของนอร์เวย์ได้เป็นอย่างดี เป็นประเทศที่มีอัตราการว่างงานเนี่ยต่ำมากๆนะครับ รายได้หลักเนี่ยเกือบครึ่งเนี่ยมาจากการส่งออกน้ำมันแล้วก็ก๊าซธรรมชาติ อันดับต่อมาครับ อันดับที่เจ็ดนะครับ อันดับที่เจ็ดเนี่ยเป็นประเทศที่เกิดจากการรวมตัวนะครับของรัฐต่างๆเจ็ดรัฐ ตั้งแต่วันที่สองธันวานะครับ ปีสองพันห้าร้อยสิบสี่นะครับ จึงนับว่ามีอายุเพียงแค่สี่สิบปีเศษ แต่ในระยะเวลาเพียงไม่นานนะครับ ประเทศสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์ที่ได้อันดับเจ็ดเนี่ยนะครับ ได้การพัฒนาความเจริญก้าวหน้าขึ้นมาอย่างรวดเร็ว โดยส่วนสำคัญเนี่ยนะครับ มาจากรายได้มหาศาล จากการส่งออกน้ำมันดิบ แล้วก็ควบคู่ไปกับการที่เป็นศูนย์กลางทางการค้าในภูมิภาค นี่ยังไม่รวมถึงการเงินนะครับ แล้วก็การขนส่งทางอากาศ ซึ่งนับวันจะทวีความสำคัญต่อเศรษฐกิจของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันดับที่แปดครับ สวิตเซอร์แลนด์ สวิตเซอร์แลนด์นะครับ เป็นประเทศขนาดเล็กที่มีที่ไม่มีทางออกสู่ทะเลเลยนะครับ ถ้าคุณดูในแผนที่โลกนะครับ คุณจะเห็นเลยนะครับว่าสวิตเซอร์แลนด์นั้นจะไม่มีทางที่สามารถออกไปทางสู่ทะเลได้ และก็ตั้งอยู่ในทวีปยุโรปตะวันตก แต่นับเป็นประเทศที่มีความสำคัญ ในด้านของการลงทุนในระดับนานาชาติมาเป็นระยะเวลานาน เป็นหนึ่งในโลกนะครับ ที่มีสถานะทางเศรษฐกิจที่มั่นคง แล้วก็เป็นเป้าหมายของนักลงทุน เนื่องจากมีนโยบายนะครับทางด้านการเงิน แล้วก็สถานการณ์ทางการเมืองเนี่ยที่เขาเนี่ยมีการเมืองที่ค่อนข้างที่จะเรียกได้ว่ามีเสถียรภาพ และก็มีความพร้อมทางโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญต่างๆนะครับ ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยรัฐบาลของสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยนะครับยังมีนโยบายที่เปิดกว้างสำหรับการลงทุนนะครับ ต่อมาเลยนะครับ อันดับที่เก้า ฮ่องกงนะครับ ฮ่องกงเนี่ยมีการมีอัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจที่สูงที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมานะครับ ปัจจุบันเนี่ยฮ่องกงเป็นท่าเรือขนส่งสินค้านะครับที่มีปริมาณการขนส่งเป็นอันดับสองของโลก รวมทั้งเป็นตลาดหลักทรัพย์นะครับ ตลาดหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายมากเป็นอันดับสองของเอเชีย ภาคบริการเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นหัวใจของความมั่งคั่งของฮ่องกงเลยนะครับ เนื่องจากว่ามีสัดส่วนถึงร้อยละเก้าสิบของ gdp อุตสาหกรรมบริการหลักเนี่ยนะครับประกอบด้วยการค้า การขนส่ง การเงิน การธนาคาร และก็การท่องเที่ยว อันดับสุดท้ายนะครับ อันดับที่สิบ นะครับ ประเทศมหาอำนาจ แล้วก็มีเศรษฐกิจ ประสิทธิภาพมากที่สุดในโลก สหรัฐอเมริกาครับ สหรัฐอเมริกา อเมริกานะครับ ครองอันดับที่สิบ นะครับ เขาเป็นผู้นำโลกทั้งในด้านการเงิน ด้านวิทยาศาสตร์ แล้วก็เทคโนโลยี เป็นผู้ผลิตที่ใหญ่ที่สุดในโลก และก็เป็นผู้ส่งออกอาวุธที่ใหญ่ที่สุดในโลก สหรัฐอเมริกานะครับ เป็นผู้ผลิตพลังงานไฟฟ้า และก็นิวเคลียร์นะครับ อันดับหนึ่งของโลก และเป็นผลิต และเป็นผลิตภัณฑ์น้ำมันนะครับ รายใหญ่อันดับสาม